เธอมีประสบการณ์ชีวิต เธอมีความคิดที่ แก้ปัญหาได้เก่งกว่าฉัน เพราะฉะนั้น เธอบอกฉันได้ไหม ว่าฉันต้องทำแบบไหน จะต้องทำยังไง ให้ฉันมีงานที่มั่นคง มีชีวิตที่มั่นคง รวมถึงมีเธอในชีวิตได้ด้วย เพราะความฝัน กับความรักบางทีมันสวนทางกัน เส้นทางมันอาจจะไปด้วยกันได้ยาก ฉันก็พยายามจะทำให้มันไปด้วยกันได้ แต่ฉันก็ไม่รู้จริงๆ ว่ามันควรจะต้องทำวิธีไหน ถ้าเธอรู้ สอนฉันหน่อยได้ไหม บอกฉันหน่อยได้ไหม มันต้องพยายามแบบไหนหรอ มันต้องเก็บ มันต้องพยายาม มันต้องต่อสู้ มันต้องดิ้นรน หรือ มันต้องทำยังไง ที่ฉันถามเนี่ย เพราะว่าฉันน่ะรักเธอนะ แล้วก็ไม่อยากที่จะสูญเสียความรักครั้งนี้ไป อยากที่จะให้เราเติบโตไปข้างๆกัน ไม่ว่าจะเดินทางไกลแค่ไหน แต่ฉันก็ยังอยากให้เรามีกันและกันเสมออะ อยากให้วันหนึ่งที่ฉันประสบความสำเร็จ เธอก็ยังอยู่เฉลิมฉลองกับฉันได้อะ มันมีวิธีไหม วิธีที่จะให้เราเริ่มต้นกันใหม่ วิธีจะให้เราเริ่มต้นกันไปได้ วิธีที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราสมหวังอะ บอกฉันหน่อยได้ไหม เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตอนนี้ให้ฉันที คำตอบของเธอมันอาจจะเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆของเราเลยก็ได้นะ ฉัน เชื่อใจเธอมากนะ รู้ไหม ฉันเชื่อใจเธอมากๆ แล้วฉันก็เคารพเธอมากๆ อะไรที่เป็นเธอหรืออะไรที่เธอตัดสินใจอ่ะ ฉันก็เชื่อมันทั้งนั้นแหละ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันรักเธอไง แล้วฉันก็เชื่อว่า เธอเองเนี่ย ต้องตัดสินใจดีที่สุด ทุกๆอย่าง ทุกๆเรื่อง เพราะเหมือนที่ผ่านมา เธอก็เป็นคนที่ตัดสินใจด้วยความถูกต้อง แล้วมันดีที่สุดทุกครั้ง ครั้งนี้ ฉันก็หวังว่า เธอจะตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของเรา ได้อย่างดีที่สุด และถูกต้องที่สุด แล้วมันดีกับเราทั้งสองคน ฉัน เชื่อเธอเสมอนะ เชื่อจากหัวใจ จริงๆ